โอเคแล้วครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อะไรแบบๆก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่นเกม Asenal ซึ่งห่างหายกันไปนานมากไม่ได้เล่นเป็นชาติแล้วอะ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็น King แล้วกันเป็น skin ของ VIP เนาะแต่ผมดันเล่นพิเรนไป ซื้อ game pass มา
All right, the time's come.
400 Robux มั้งอย่างแพงเลยอะ
Don't let me down.
แล้วจากนั้นผมดันอยากรู้ไงว่าถ้าเกิดว่าไปลบ game pass เนี่ยของที่ในเกมแบบเขาให้มาพร้อมกับ game pass มันจะหายไหมมันไม่หายครับแต่ game pass หาย Robux ไม่ได้คืนด้วยไง ไม่น่าไปเล่นพิเรนเลย แต่เสียดาย Robux มากต้อง400 Robux อ่ะ โอ้โหรู้สึกไม่วันหลังไม่เล่นพิเรนแล้วคือเล่นพิเรนคือตอนนั้นอยากรู้ไงแบบ Robux มันจะหายหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วก็ดันหายจริงๆ เอ้ game pass หายเหลือแต่ของที่เป็นที่ระลึกให้เนาะ น่าเศร้าจริงๆเลย เป็นสิ่งที่ไม่ควรลองนะใครที่อยากจะลองลบ game pass ตัวเองอย่าลอง เตือนแล้วอย่าลอง เฮ้ย นั่นแหละ เก็บอย่างรวดเร็วจังหวะนี้เตรียมคลิกซ้ายแล้ว
Good shot.
นี่ unlock อะไรอ่ะ
You got his head.
คืออะไรอ่ะเพื่อนมาเกิดฝั่งนี้เกมอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ทำไมมันเกิดสลับไปสลับมาเหมือนตัวเกมมันจับว่าเราอยู่ฝั่งนี้กันเยอะมันเลยก็ไอเนี่ยให้เพื่อนมาอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไหม เตรียมคลิกซ้ายตลอดเวลานะฮะ มันอยู่ฝั่งนู้นแหละ เกิดไปเกิดมา ผมเก็บ2ครับจังหวะนี้ อย่างเฟี้ยวอะ Mac MAG 7อ่านว่า MAG 7หรืออ่านว่า Mac โดน headshot ไม่คิดว่าปืนกลเมื่อกี้กดคลิกทีเดียวมันไม่ตายงงเลยเมื่อกี้ โอ้ยไม่น่าลูกซองไปเล่นระยะไกลเลย ไม่ใช่ปืน100 เมตรลูกซอง100 เมตรคลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะผมลืมบอกเพราะมีเวลาอัดนิดเดียว อาจจะตัดลนแบบไม่ให้ช่องมันเงียบไง ทำไมฝีมือเรามันกากจังเลย โหเจอ AK เข้าไป เปลี่ยนปืนได้ไหมไม่อยากใช้ปืนนี้แล้ว แต่ปืนก็เท่ skin เท่ดี เดี๋ยวยิงทะลุ2คนเลยเหรอ นี่ paper gun ปืนกระดาษ แตก ฝั่งนู้นเพื่อน ฝั่งนี้เนี่ย โดนยิงได้ไง เฮ้ยแป๊บเดียวเราขึ้น top 4แล้วอะไวมากเลย เฮ้ยสองคนยังลุมคนเดียวไม่อยู่อะอย่างตึงอะคนเมื่อกี้ที่เรายิงไปเมื่อกี้ อุ้ย เสียง Windows เสียง Windows อะไรเมื่อกี้ Windows 7 ป่ะหรือ Windows IP ชอบเสียงอยากได้บ้างอะ ถ้าเรายิงมันไม่ตายนี่ฮาเลยนะ เพราะเราอ้อมหลังมันมาแล้วมันไม่เห็นเรา เฮ้ยทำไมเราเดินมาไม่เจอใครเลยแต่พอออกไปตรงกลางนี่เต็มชุลมุนกันเลยอะ ตกใจหมดอยู่ก็มาสปอนตอนนี้ เข้าหลังไปดิ เห็นแล้วแหละแต่กดยิงไม่ทัน อุ้ยหูฟังหลุด MG36 ปืนใหม่นี่นะไม่หมายถึงปืนใหม่ต่อจาก MG42 เอ๊ะโอ้ยช่างมันเถอะ ไอ้นี่ไม่ได้ Golden Knife ฆ่ามันอย่าให้มันได้แม้เกมไม่จบเราไม่อยากเกมจบเร็ว เพิ่งอัดมา4นาทีเอง ขอสัก10นาทีก็ได้แล้วตัดให้เหลือสัก8นาที ขอคลิปยาวสัก8นาทีก็ยังดี ขอคลิปแบบลงในช่องสัก8นาทีก็ได้ โอเครอเกมต่อไป
Do this quickly, all right?
อุ้ยด่าน นี้ด่านอะไรเอ่ยไม่เคยเล่นเลย ทำไมด่านนี้คุ้นๆเหมือนเคยเล่นในเกมไหน ไม่คุ้นหรอกมั้ง ไม่คุ้นโอ้คนเล่นน้อยมากเลยอะ ถือปืนนี้ก็ได้ไอ้ถืออันนี้ก็ได้จะได้เดินเร็วๆหน่อย เฮ้ยอะไรอะ โดนนัดนึงก็ยังดีเอ้า ได้ฟรีคิวเฉย ฮึบเฮ้ย เฮ้ยฝีมือเริ่มกลับแล้ว พูดปุ๊บโดนยิงปั๊บเลย เอ๊ะอย่าพูดว่าฝีมือเราเก่งขึ้น ถ้าพูดแล้วจะแพ้ เฮ้ยฝีมือเรากากกากกากมากเลยอะแบบไม่ได้เล่นมาฝีมือไม่พัฒนาเลยอะ โอ้โห
Wow, you blew his brains out.
อะไรครับ เนี่ย ฝีมือเรานี่มันไม่พัฒนาไม่พัฒนาเลยอะ เอาเห็นละ โอ้ยิงกันบนหลังคาเลยอ่ะโหดเลย เฮ้ยเลือดมันเหลือน้อยแหละโดนสองนัดแตก
Hey,
เฮ้ย
you got him.
ทำไมเราแบบฝีมือไม่ค่อยเก่งเลยอะ มันเกินไปแล้วเกินไปแล้วเสียงอะไรแป๊บๆเมื่อกี้เสียงรถไฟผ่านเลย ยิงอยู่ในนี้กันแน่เลย มันยิงกันตรงไหนอะ อุ้ยเสียงอะไรทำไมมันดูเงียบๆไม่มีใครสู้ยิงกันเลยเหรอ เกมมันเงียบๆอะไม่ชอบเลย ไม่ชอบอะไรเงียบๆเลย ไม่เห็นเหรอแบบ เดินส่งแจ้งขนาดนั้น โอ้โหโทรศัพท์แจ้งเตือนแล้วตายเลย แตก โอ้ผมนี่แบบตัว top map แล้ว เราต้อง top map ให้ได้ หุ้ยโอ้โหโดนฆ่าได้ไงนะ เกินไปเกินไป โอ้ยคลิป9 นาทีแล้วโอ้ยเดินสวนมาได้ไงมัวแต่มองอีกจอนึง โอเค headshot
Good shot. You got his head.
ตาย เหลืออีก9 วิคลิป9 นาที ทำไมเกมมันเงียบๆอีกไม่ชอบเลยอะ เกมแบบสนุกสนุกมันเงียบมันไม่ได้มันต้องแบบมีปาระเบิดอะไรเงี้ยปาระเบิดให้มันแบบมีเสียงดังบ้าง
Nice headshot.
Yeah I know I know nice headshot nice headshot มีใครอยากให้ผมทำเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะแต่ว่าตอนนี้ช่องแค่23ผู้ติดตามเองอะน้อยมากโอ้เฉียบ น้อยมากเลยผู้ติดตามตอนนี้แบบน่าสงสารมากช่องโอเคก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้แล้วกันเพราะว่าเป็นคลิปสั้นๆนะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดคลิปไม่ทันด้วยเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปในช่องมาประมาณชาติหนึ่งละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน